สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการจัดโครงการอบรมเสริมสร้างความรู้ และทักษะการวางแผนทางการเงินและการออม หวังเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรม เสริมสร้างความรู้และทักษะการวางแผนทางการเงินและการออม ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งภาคประชาชน และบุคลากรภาครัฐ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่มุ่งมั่นที่จะดำเนินการให้เห็นผล ทั้งนี้การแก้ไขปัญหาหนี้สินจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และแก้ปัญหาสังคมในภาพรวมไปพร้อมกัน ในส่วนของการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นประเด็นสำคัญอีกหนึ่งนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจะต้องสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการวางแผนการใช้เงิน การเก็บออม รวมทั้งการเสริมสร้างความรู้ สร้างวินัยการบริหารจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีสภาพคล่องทางการเงิน มีขวัญกำลังใจ มีสมาธิในการแก้ไขปัญหาและพัฒนานักเรียน รวมทั้งสามารถวางแผนพัฒนาตนเองได้เป็นอย่างดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพที่ดีขึ้น การเสริมสร้างสมรรถนะด้านการเงิน Financial Literacy เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการทั้งส่วนของครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคนมีไว้ให้สามารถบริหารจัดการเงิน วางแผนการเงิน การออม รวมทั้งการลงทุนเพื่อให้เกิดรายได้ และใช้ชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันและโลกอนาคตได้อย่างมีความสุข สำหรับการจัดโครงการอบรมเสริมสร้างความรู้และทักษะการวางแผนทางการเงินและการออมในครั้งนี้ ได้โค้ชหนุ่มนายจักรพงษ์เมธพันธ์และคณะดำเนินการพัฒนาหลักสูตรและเป็นวิทยากรจำนวนสองหลักสูตรคือ หนึ่ง หลักสูตรเสริมสภาพคล่องการเงินครู สอง หลักสูตรครูไทยการเงินดี มีความสุขเกษียณสบายค่ะ